ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย อ่ะเริ่มเลยเริ่มเลย สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับคุณลูกค้า
วันนี้อยู่กับใครครับผม
วันนี้มาอยู่กับแผนก อะไร
คุณไม่ต้องพูดแผนกสิคุณคือใครคะ
อยู่กับ
น้องตาลน้องน้อย อ่ะ
ตันคนเดิม
ตาลคนเดิมน้อยล่ะ
เพิ่มเติมคือหล่อกว่าเดิมครับผม
น้อยล่ะ น้อยคนอะไร
น้อยเหมือนเดิมครับ
น้อยเหมือนเดิมอีกแล้ว
ครับ
ไม่มีใครมากนะ อ่ะ แชร์จ้ะแชร์จ้ะกี่คนดูแล้ว
4คนดูแล้วครับ 5
4คนดูรอจ้ะอ่ะรอทีมงานแชร์จ้ะ4คนดูรอจ้ะรอจ้ะ กี่คนแล้วอาตันพูดเรื่อยๆคุณลูกค้าครับ 7คนดูแชร์ให้หน่อยครับเอาเร็วอย่านิ่งอ่ะ
6 สวัสดี7 คนดูครับผม
ขอยอดแชร์ก่อนเร็ว วันนี้ใครแชร์มีอะไรให้ไหม
รถเฮ
มี
รถอะไรนะ
รถแห่
อะไรคือรถแห่11คนดูเอาเร็ว20คนดูจ้ะคุณลูกค้าขาวันนี้20คนดูปุ๊บปล่อยอะไรครับวันนี้
ปล่อยพัดลมครับผม
ปล่อยพัดลมทำไมถึงต้องซื้อครับพัดลมเนี่ย
อากาศร้อน
อากาศมันร้อนครับ
ร้อนเหรอ
ครับผม
ร้อนครับร้อนมาก
แดด
<laughs> เช้า
ร้อนมากครับ อากาศในกระเป๋าตังค์ อากาศในกระเป๋าตังค์ก็ร้อน
กระเป๋าตังค์ก็ร้อนอ่ะสวัสดีค่ะอ่านด้วย
แชร์แล้วค่ะขอบคุณมากครับ
มานาดา
เจ๊จ๋า
อะไรเนี่ย <laughs> โอเคโอเคอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่ะรอคนดูนะจ๊ะ20คนดู20คนดูนะจ๊ะ เปิดขายเลยจ้ะมิล่านะจ๊ะมิล่าจ้าคุณแก้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใครได้ยินเสียงนะจ๊ะพนักงานทวีกิจทุกท่านนะจ๊ะทีมงานทวีกิจทุกท่านนะจ๊ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดแชร์ให้พี่นะจ๊ะโทรศัพท์อยู่ไหนครับผมแชร์พี่ยังแชร์อีกคุณอย่าขี้เหนียวนะคนละแชร์พี่ไม่เอานะ
โอ้เช 10
10 แล้วโอเคเอาให้แชร์แชร์เดียว
เช10
เอาจ้ะจ้ะจ้ะ เร็วๆช่วยหน่อยช่วยหน่อยยอดแชร์ยอดแชร์ยอดคนดูยังไม่ขึ้นเลย
ยอดแชร์ สวัสดีคนดู10คนครับ
สวัสดีค่ะคุณสุนิสาสวัสดีค่ะ9คน9คน จากคุณลูกค้าช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้าที่สนใจวันนี้จะชมเป็นพัดลมมิล่าวันนี้คัดมารุ่นที่ประหยัดทุกรุ่นเลยนะจ๊ะ
เกี่ยว ไม่กินไฟครับ
ประหยัดไฟไม่กินไฟเหรอไม่กินไฟแล้วจะติดไหมเนี่ย
ครับผม ติดครับ
ติดครับใช้แบต
ใช้แบต
เขาไม่กินไฟเขาใช้แบต เสียบ
เสียบบอก
อะไรนะเอาใหม่สิ
เขา
เฉียบ
ไม่กินไฟเขากินแบตเสียบ
กี่คนละ
12คนดูครับผม
12คนดู
เอาละครับ
จ้ะคุณลูกค้าขาไปพาคุณลูกค้าไปชมพัดลมกันเนาะวันนี้ แนะนำว่ามิล่าทุกตัวเลยรับประกันปียังไงจ๊ะรับประกันยังไงจ๊ะ มิล่ารับประกัน2 ปีทุกตัวเริ่มจากตัวไหนดีเอ่ยตัวเล็กไปก่อนเนาะอ่ะตาลยกมาคุยหน่อยคุยหน่อยตาลคุยหน่อยอ่ะเริ่มที่ไซส์ไหนครับ
รับประกัน 2 ปี
ตัวนี้ 12 นิ้วค่ะ 5 ใบพัด ปกติ 559 ลดเหลือ 469 บาท
วางกล้องเลยตาล move อันนี้เอาดีกว่า move อันนี้เอาไม่ต้องยกขาตั้งกล้องเยอะ โอเคมารุ่นแรกนะจ๊ะรุ่นแรกคุณลูกค้าจ๋ารุ่นนี้สีอะไรครับผม
สีฟ้าครับ
สีฟ้าสีฟ้ารุ่นนี้สีฟ้านะจ๊ะรุ่นนี้พิเศษเลยปกติ5ใบพัด5ใบพัดส่วนใหญ่จะเป็นตัวใหญ่รุ่นนี้ออกใหม่ล่าสุดเหรอ รุ่นนี้ออกใหม่ล่าสุด มีล่า5ใบพัด ตัว12นิ้วแต่มีถึง5ใบพัดเพราะฉะนั้นแรงลมแรงเวอร์นั่นหมายถึงว่าคุณลูกค้าเปิดเบอร์1ก็แรงแล้วนะจ๊ะถ้า3ใบพัดนะจ๊ะเราจะต้องเปิดเบอร์2เบอร์3ถึงจะแรงอันนี้เบอร์1ก็แรงเลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นการประหยัดไฟพิเศษแน่นอนรุ่นนี้ประหยัดไฟแน่นอนมีข้อมูลการประหยัดไฟไหม
ตัวนี้จะมีระบบตัดไฟอัตโนมัติ
มีระบบตัดไฟอัตโนมัติทีนี้เรื่องของการประหยัดไฟถ้าเทียบเท่ากับรุ่น3ใบพัด ยังไงเอ่ย
นิ่มว่าตัว5ใบพัดมันจะ
เจอแล้วครับ
วรวัฒน์
ขอบคุณครับ
จะประหยัดไฟกว่า
วรวัฒน์วรวัฒน์แล้ว
นะจ๊ะสวัสดีค่ะพี่ปองสวัสดีค่ะนี่วันนี้มีนะจ๊ะทีมงานไลฟ์สดทีมใหม่นะจ๊ะ
เด็กฝึกงาน เด็กฝึกงาน
คุณพูดหน่อยสิ
เด็กฝึกงานครับ
อ้าว เด็กฝึกงานเหรอ
กับผมต่อตามมิวสิกครับ
อะไรนะ
ต่อตามมิวสิก
ต่อตาลมิวสิกแล้วก็นอน้อยอะไร
นอนน้อยน้อยเหมือน
น้อยเหมือนเดิมครับ
นอน้อยเหมือนเดิมโอ้
เดิม
ครับผม
สายยาเนาะ
นอนน้อยนอนน้อยเหมือนเดิมแหละครับ
ป๋าคิวขอบคุณครับขอบคุณครับป๋าคิวเสีย แชร์ให้แล้วโอเคย้ำจากคุณลูกค้าค่ะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น5ใบพัดใบใสนะจ๊ะใบใส5ใบพัดราคาเบาๆจากคุณลูกค้าย้ำว่าตัวนี้12นิ้ว12นิ้ว5ใบพัดราคาปกติเท่าไหร่คะ
559
ปกติ599
โอ้ 559 559
ปกติ
559
559
ปกติ
559 บาทครับ
599 บาทวันนี้ลดพิเศษเลยลดพิเศษเลยวันนี้ใคร
ครับ
F คนแรกให้อะไร ให้อะไร
ให้เบอร์ครับ
ให้เบอร์โอ้
แจกเบอร์ครับรุ่นนี้
ใคร F รุ่นนี้
ครับผม
ให้เบอร์
ครับผม
เบอร์พี่หรือเบอร์คุณ
เบอร์ห้องครับ
เบอร์ห้อง
เบอร์ห้องเบอร์ห้อง
มากกว่าเบอร์โทรอีกนะเนี่ย
พร้อมที่อยู่ครับไม่เบอร์ห้องครับ
พร้อมที่อยู่เลยเหรอ
ครับผม
ถามหน่อยที่คนดูอยากได้ไหม อ่ะ F คนแรกเลยให้กล่องยินดีจ้ะพี่ ธนชัยพิมพ์มาเลย กล่องกระมังแถมหมดเลยใคร F คนแรกพี่ธนชัยมาน้องแจกจริงจะเอากล่องจะเอาอะไรว่ามาเลยคุณพี่ F ท่านแรกวันนี้โปรไลฟ์สดเราไม่อั้นนะจ๊ะโทษฐานที่ F เร็วพิมพ์มาเลยคุณพี่จ๋า F อะไร
F469 ครับผม
F469 F469 นะจ๊ะ ไลฟ์สดนี้แบบพิเศษมากเลยเลือกของแถมได้ด้วย ของสัมมนาคุณได้ด้วยอ่ะใครจะรับอ่ะพี่ธนชัยรับแล้วหนึ่งคนนะคะคนแรกโอเค เอ๊ะนี่คือ F หรือบังคับ F เนี่ย <laughs> ค่ะพี่แดนชัยสนใจไหมเอ่ยรุ่นนี้น้องย้ำว่า12นิ้วใบใส ใบพัดใสคุณลูกค้าขาแข็งแรงนะจ๊ะใบพัดใสแข็งแรงรุ่นใหม่ล่าสุดมิล่ารับประกัน2ปี5ใบพัดนะจ๊ะเปิดแค่เบอร์1ก็หนาวแล้วเปิดแค่เบอร์1ก็หนาวแล้วนะจ๊ะรุ่นนี้ไม่ต้องใช้ถึงเบอร์2เบอร์3จ้ะใครจะรับรุ่นนี้คุณลูกค้าสินค้าน้องเหลือตอนนี้อยู่5เครื่อง สินค้าเหลือเลยอยู่5เครื่องนะจ๊ะมีสีไหนบ้าง
มีสามสี
สีชมพู
แม่คะพิมพ์แชทไปได้เลยส้มชมพูลาเต้เหรอ สีใช่ไหมทั้งหมดส้มชมพูลาเต้ฟ้า ส้มชมพูลาเต้แล้วก็สีฟ้าใครอยากได้รุ่นนี้บอกเลยว่าเปิดเบอร์1ก็หนาวราคาเบาๆด้วยวันนี้นะจ๊ะใครจะรับพิมพ์มาคุณลูกค้า469 บาทประหยัดไฟ ประหยัดไฟแน่นอน469 บาทนะจ๊ะซื้อวันนี้น้องมีของแถมพิเศษให้ด้วย อ่ะจบแล้วเนาะรุ่น12นิ้ว หลายๆคนครอบครัวใหญ่บอก12นิ้วไม่พอ เอากี่นิ้วดีรอ กี่นิ้วดีครับ
16 นิ้ว
16 นิ้ว
16นิ้วมาอ่ะตาขยับมา รุ่นนี้เป็น16นิ้ววันนี้จะโชว์เป็นพัดลมมิล่าทั้งหมดนะจ๊ะคุณลูกค้า
อันสีเขียว
รุ่นนี้16นิ้วนะจ๊ะเดี๋ยวสีเดี๋ยวแม่ค้าพิมพ์ให้ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะรุ่นนี้
16 นิ้วนะครับผม
16 นิ้ววันนี้ก็ลดราคาให้อีก
จากราคาปกติ
เท่าไหร่ครับ
79 บาท
บ้าบอ ราคาเท่าไหร่นะ
7
คุณขายอะไร 79 บาท
อัน 79 บาท งอหอ
ใจเย็นใจเย็น
79 บาท
มาจากไหน
799
799
799ไหมเอ้ย779
779
ไหนอ๋อ
66699สี่ตาน
โอ้โห
ใช่เหรอ
ราคาปกติเท่าไหร่เอาช่วยกันเร็ว
พี่น้อย
อันไหนพี่
ช่วยกันทำมาหากินดิ
เร็วๆนี่พี่ขายเครื่องนี้อยู่ตอนนี้
ไหนขายเครื่องไหน
16 นิ้วครับผม16นิ้ว3ใบพัดจับครับ
ปกติราคา
ปกติเท่าไหร่
ปกติ
699
699
ปกติ699 บาท
ครับผมตอนนี้
ปกติ699 บาทคุณลูกค้าจ๋าในไลฟ์สดวันนี้ปล่อยให้พิเศษเลยปล่อยให้พิเศษเลย
ดูเครื่องนู้น ครับผม
699เหลือ
599ครับ
599ครับเป็นคุณคุณจะซื้อไหม
ซื้อครับ
ทำไมล่ะ
ราคาถูกลงครับ
ราคาถูกลงอ๋อราคาถูกลง
ครับผม
สบายกระเป๋า
ไม่อันนี้สำหรับคนแบบครอบครัวใหญ่นิดนึงนะจ๊ะคนโสดอย่างพี่ไม่ต้องนะจ๊ะ
อีกจะดูเครื่องโอ้โห
อะไรนะ คนโสดอย่างพี่รุ่นนี้ก็พอ
ครับผม
นะจ๊ะอย่างพวกคุณมีครอบครัวแล้วก็น่าจะเป็นรุ่นนี้นะจ๊ะ 2 คน
ยังครับ
3 คนอ่ะยัง
โอ้ยจียิบขาลืม
ตกลงโสดหรือมีครอบครัว โสดครับทำไมพูดเสียงเบาโสดไม่จริง
โซทั้งสองเลยครับ
โสดทั้งสองด้วยอ่ะจากคุณลูกค้าค่ะใครจะรับรุ่นนี้16นิ้ว16นิ้วปกติ699วันนี้ปล่อยในราคาพิเศษในไลฟ์สด
ครับผม ครับผม
5
99 บาทครับ
599 ใครอยากเป็นเจ้าของชมย้อนหลังคุณจะขายไหมเนี่ยบางทีลูกค้ายุ่งอยู่ไม่ได้เข้ามาดู
99
ขายครับ
คุณขายเหรอ
ขายครับ
ขายครับผม
ครับผม
จนกว่าสินค้าจะหมดเนาะแม่ค้า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวทิ้งไลน์ ID ไว้นะจ๊ะทิ้งไลน์ ID แม่ค้าไว้คุณลูกค้าค่ะใครจะรับราคานี้599 599ของมีขายแน่นอนนะจ๊ะ
มีครับ
กระซิบกระซาบอะไรกันเนี่ยอ่ะใครจะรับพิมพ์มาว่า F
599
โอเค F599 รุ่นนี้มีสีอะไรบ้างนะ
รุ่นนี้มีสีมิ้นท์
อ่ะฮะ
ลาเต้
เลือกสีได้จ้ะมิ้นท์ลาเต้แดง
สามสีครับ
มิ้นท์ลาเต้แดง โอเค อ่ะ จบหรือยังเอ่ยตรงนี้ไปต่อรุ่นไหนอีกเอ่ย
สไลด์ค่ะ
อ่ะต่อมาเป็นมิล่าสไลด์นะจ๊ะคุณลูกค้ามิล่าสไลด์
16 นิ้วครับ
ยังอยู่ที่16นิ้วแต่ว่ารุ่นนี้เป็นสไลด์นะจ๊ะ
ครับผม
สไลด์16นิ้ว
ถอดหัวได้ครับ
อะไรนะ
<laughs>
คุณน่ะเหรอถอดหัวได้
ยกหัวได้ครับ
เอาคุณมาสไลด์ให้ลูกค้าดูหน่อยลูกค้าไม่เชื่อไปจัดการเร็วๆสไลด์พัดลมให้หน่อยเร็ว อ่ะ สไลด์ยังไงครับ
กดด้านหลัง
นี่ปุ่มอ่ะโอเค อ่ะ นี่ก็คือปรับลงก็คือเป็นเหมือนตัว ทรงสูงไปเลย อ่ะระดับที่1ครับ อันนี้ระดับที่2หรอหรือสูงสุดเลย สูงสุดเลยใช่ไหม เขาจะมีตัวล็อกทั้งหมด3ระดับ มีตัวล็อกทั้งหมด3ระดับรุ่นนี้นะจ๊ะปรับได้สูงต่ำได้ปรับสูงปรับต่ำได้สายได้นะจ๊ะราคายังไงเอ่ยอ่ะช่วยกัน
ป รับได้สามระดับสามระดับ
จากราคาปกติ
799ครับ
799ครับ
ปกติ799พี่ว่าถูกแล้วนะ799เนี่ยเนาะพัดลมตัวหนึ่ง799เป็นพี่จ่ายนะจ่ายไหมไม่จ่าย
ครับผม
ใช่
เสียดายเงินครับ
เสียดายเงินขอบคุณที่บ้านคุณใช้อะไร
ครับผม
ครับ
คุณใช้อะไรพัดวีเหรอ ที่บ้าน
ใช้
เรียกว่าอะไร
ใช้อะไร
ใบพัดครับ
ใบพัด
ที่บ้านใช้ใบพัดนะจ๊ะไม่พัดลมก็ไม่ยอมจ่ายเนาะ
ครับผม
ครับ
ไม่ครับ
อ่ะวันนี้เหลือเท่าไหร่ครับผม
กังหันลม
วันนี้เหลือ
779 ครับ
779 ครับ
779 บาท
779 บาทครับ
779 บาทรุ่นนี้มีสีเทา นะจ๊ะสีเทาสีไหนอีกเอ่ย
สีลาเต้ค่ะมีสองสี
เทาลาเต้เลือกได้จากคุณลูกค้าจ๋าเทาลาเต้อ่ะโชว์ลาเต้หน่อย มีเทามีลาเต้อ่ะล้ำเลิศมาก เทาลาเต้เลือกได้2สีราคาเดียวนะจ๊ะลาเต้นะจ๊ะรุ่นนี้สีนี้เอาไปเปิดอาจจะไม่นอนไม่หลับเนาะ
ครับ
เพราะอะไร
มันมัว
มันลาเต้มันไม่ได้ลาตีสวัสดิ์ใช่
มันลาเต้เหรออ๋อ ถ้าราตรีสวัสดิ์มันจะนอน
ฝันดีครับ
หลับ
หลับเหรอ
ใช่
นอนหลับฝันดี
อ๋อ มีไหมสีราตรีสวัสดิ์
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ อ่ะโอเคจ้ะคุณลูกค้า779 บาท2สีลาเต้แล้วก็สีเทาใครสนใจนะจ๊ะ พิมพ์เลย CF 779อย่าพิมพ์ผิดนะพิมพ์799ก็ต้องจ่าย799นะจ๊ะคุณลูกค้าพิมพ์เท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นนะจ๊ะ วันนี้ปล่อย779จ้ะคุณลูกค้าอ่ะไปต่อครับรุ่นไหนต่อเอ่ย อ่ะ ตามไปยกรุ่นนี้มา รุ่นนี้เป็น สไลด์รุ่นใหม่ล่าสุด สไลด์รุ่นใหม่ล่าสุดพิเศษปกติรุ่นเมื่อกี้คุณลูกค้าคะปุ่มเขาจะอยู่ตรงไหนตามรุ่นเมื่อกี้อยู่ข้างล่างอยู่ฐาน
อยู่ข้างล่าง
มีปัญหาเวลานั้นก้มไม่ลงไงหลังแข็งรุ่นนี้ปุ่มออกแบบมาให้อยู่ตรงกลางตัวพัดลมนะจ๊ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องก้มจนสุดนะจ๊ะคุณลูกค้าก้มนิดนึงก็ถึงปุ่มสวิตช์แล้วนะจ๊ะยังไม่พอรุ่นนี้สไลด์ยังไงพิเศษยังไง หันด้านหลังให้หน่อยครับ เวลาสไลด์อันนี้เขาจะสไลด์แบบ
ตัวหมุนครับ
เลือกระดับได้เลยไม่ได้เป็นล็อกไง นี่ค่อยๆหมุนปรับขึ้นปรับลงแบบนี้จ้ะนี่ รุ่นนี้ขนาดปรับลงแล้วก็ยังสูงอยู่นะเป็นทรงสูงมากเป็นทรงสูงมากรุ่นนี้นะจ๊ะ นี่คุณสุประโชคบอกว่าแชร์แล้วนะจ๊ะ
พิเศษตรงมันเป็นแกนเหล็ก
อ๋อเป็นแกนเหล็กก็จะแข็งแรงใช่ไหมอ๋อเป็นแกนเหล็กแล้วก็สูงด้วยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สูงที่สุดเลยเนาะถ้าเทียบแล้วเหมือนสูงเท่าอุตสาหกรรมเลยไหมใกล้เคียงกันเลยเนาะ เป็นตัวเล็กแต่ว่าความสูงนี่จะเท่ากับแบบพัดลมอุตสาหกรรมเลยคุณลูกค้าเอาวันนี้ขายเท่าไหร่ครับพ่อค้าครับ
จากปกติราคา
อ่ะฮะ
99 บาท
1,099 บาท
1,099 1,099 กับไซส์ขนาด
ครับผม
16 นิ้ว
16 นิ้ว
16 นิ้ว
วันนี้ลดให้อีก 1,099 วันนี้จ่ายไม่ถึงพัน
ครับ
จ่ายไม่ถึงพันราคาเท่าไหร่ครับปล่อยเท่าไหร่
800
899
899 บาท
899
899 บาทใครจะรับทำยังไงเอ่ย
CF
เข้ามาเลยครับ
CF คำว่า
899
899 บาทครับ
CF 899 นะจ๊ะคุณลูกค้าที่สนใจง่ายๆแคปหน้าจอสินค้านะจ๊ะแคปหน้าจอสินค้าแล้วทักไปไหน
ทักไปหาแอดมินเลยครับผม
ทักไปหา PC Line PC นะจ๊ะ
ครับผม
Line ID PC ขึ้นหรือยัง ID ขึ้นหรือยังเอ่ย ID ขึ้นยัง
อย่าง
เห็นยัง
ยัง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวได้ปักเดี๋ยวจะปักหมุดให้เดี๋ยวรอพิมพ์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
เอาแจ้เบอร์โทรมาเลยจ้ะ
เบอร์โทรหรือ ID ก็ได้นะจ๊ะอ่ะไปตัวต่อไปจ้ะ
หรือว่าจะไอทอง
ตัวไหนนอก
ตัวไหนอีก อันนี้เหรอ
จ้ะอุตสาหกรรมตัว
มา อันนี้เหรอ
สีแดง
อ่ะมาต่อที่พัดลมอุตสาหกรรมรุ่นนี้ยังไง รุ่นนี้หน้าใหญ่มากหน้าใหญ่มากหน้า18นิ้วนะจ๊ะหน้า18นิ้วคุณลูกค้าปุ่มอยู่ตรงนี้จ้ะมีให้เลือก3ระดับ1
อุตสาหกรรมแคนซี
2 3นะจ๊ะแล้วก็ฐานตรงนี้เขาจะเป็นเหล็กนะจ๊ะ ฐานตรงนี้เป็นเหล็กเป็นไซส์อุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นแรงลมไม่ต้องพูดถึงแรงมากนะจ๊ะใครใส่วิกนี่หลุดแน่นอนนะจ๊ะ
ครับผม
ตานี้ไม่ควรอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยววิกหลุดนะจ๊ะคุณใส่ผมจริงหรือวิกเอาจริงๆ
ครับผม
ผมจริงครับ
อ้าวเหรอผมจริงเหรอ
ถ้าใส่ผ้าถุงนอนนี่ปลิวไปโปกหน้าเลยนะนี่
<laughs> รุ่นนี้ห้ามใส่ผ้าถุงนอนใช่ไหมต้องกางเกงเท่านั้น
ครับผม
เพราะว่าแรงลมตัวนี้บอกเลยว่าแรงเวอร์
ตั้งพื้น
อย่างที่บอกเขาเป็นพัดลมอุตสาหกรรมยังไม่พอรุ่นนี้หน้ากว้าง18นิ้วหนาวเหมือนเปิดแอร์
ครับผม
หนาวเหมือนเปิดแอร์ถ้าคุณเปิดตอนตี 5นะ
ครับ
โอเคนะจ๊ะ18 นิ้วรุ่นนี้เราปล่อยในราคาเท่าไหร่ครับผม
59 บาท
1,059 บาทครับผม
1,059 บาทกับพัดลมมิล่าย้ำว่าทุกตัวทุกแบบรับประกันให้
ครับผม 2 ปีครับ
2 ปี
2 ปีนะจ๊ะ 1,059 บาทคุณลูกค้าใครสนใจนะจ๊ะ แคปหน้าจอง่ายๆสนใจสินค้าที่โชว์ในไลฟ์สดแคปหน้าจอแล้วทักไปที่
PC
Line
Line ID
ID
เออ LINE ID
อ๋อ PC
Line ID นะจ๊ะเดี๋ยวเราดูแลให้นะจ๊ะโอเค
ทักไปหา PC
ทักไปหา PC เนาะอ่ะไปต่อครับผมไปต่อครับหมดหรือยังเอ่ยอ่ะรุ่นนี้มารุ่นนี้ตัวอ้วนๆนะจ๊ะมาเชิญเลย18
ขยับ
นิ้วสไลด์ลูกนี้ฐานแข็งแรงฐานเป็นพลาสติกฐานค่อนข้างแข็งแรงนะจ๊ะ18 นิ้วนะจ๊ะมิล่า18 นิ้วรุ่นนี้นะจ๊ะเป็นใบพัด18 นิ้วที่มีใบพัด3ใบพัดนะจ๊ะ3ใบพัด18 นิ้วใหญ่มากใหญ่ด้วยสูงด้วย
ครับผม
รุ่นนี้18 นิ้วทั้งใหญ่ทั้งสูงเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าจ๋าสไลด์ได้นะจ๊ะจะเลือกระดับไหนสูงต่ำนะจ๊ะการสไลด์ก็คือกดเอานะคะคุณลูกค้าแล้วก็ปรับลง
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เดี๋ยวนะ
Line ID Line
ต่ำสุดความสูงจะอยู่ประมาณนี้คือเป็นรุ่นสูงอะ
ครับผม
ขนาดต่ำก็ยังสูงอยู่นะจ๊ะรุ่นนี้ราคานะจ๊ะจะอยู่ที่ 1,099 บาท 1,099 บาทรับประกันให้
2 ปี
2 ปี
โอ้โห
ครับ
เสียบเสียบ
เสียบเสียบคืออะไร โอเคจ้าใครสนใจรุ่นนี้มีกี่สีเอ่ย
มีสองสีค่ะสีมิ้นท์กับสีขาว
รุ่นนี้มี2สีมิ้นท์กับเทาจากคุณลูกค้าสีมิ้นท์กับสีเทาย้ำว่า18 นิ้วทั้งใหญ่ทั้งสูงลมแรงเวอร์นะคะเป็นอุตสาหกรรมเลยแล้วกันแรงลมเท่ากับไซส์อุตสาหกรรมแต่ว่าเป็นคล้ายๆพัดลมบ้านรุ่นนี้พิเศษคือปรับสูงต่ำได้แล้วก็เน้นว่าความสูงที่ปรับสูงสุดเนี่ยสูงเวอร์นะจ๊ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าสูงขนาดไหนสูงเท่าความสูงตานะพัดลมตัวเนี้ย จริงๆเลย
ใช่เปล่า
ฮะ
ใช่เปล่า
ใช่เปล่าอ่ะสรุปปล่อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
1,099 บาทครับ
90 บาทครับ
1,099 บาทใครสนใจแคปหน้าจอแล้วก็ CF มาเลยนะจ๊ะแล้วก็
ครับผม
ฝาก จบแล้วเนาะจบยังจ้ะประมาณนี้เลยจ้ะคุณลูกค้าพัดลมมิล่าคุณภาพดีราคาพิเศษที่ห้าง Taweekit Supercenter นะจ๊ะถ้าถามว่าวันนี้แนะนำให้เชียร์รุ่นไหนเชียร์เป็นรุ่น12 นิ้ว 5 ใบพัดนะจ๊ะประหยัดไฟด้วยแรงลมแรงมากด้วยเพราะฉะนั้นรุ่นใหม่ล่าสุดวันนี้ใครสนใจนะจ๊ะ แคปหน้าจอทักหาพวกเราได้นะคะแล้วก็ ฝากอีกนิดนึงตอนนี้ห้าง Taweekit Supercenter เรามีเพจ Taweekit Supercenter ให้คุณลูกค้าได้เข้าไปช้อปปิ้งซื้อสินค้าแล้วนะจ๊ะง่ายๆนะคะคุณลูกค้าเข้าไปที่หน้าเพจทวีกิจนะคะเราจะมีเว็บไซต์ให้คุณลูกค้าช้อปปิ้งอัตโนมัติเลยเป็นระบบที่แยกหมวดหมู่สินค้าไว้นะจ๊ะว่าเป็นแผนกอาหารสดแผนก เครื่องใช้ไฟฟ้า แผนกเบ็ดเตล็ดนะจ๊ะทุกสิ่งอย่างเราแยกเป็นหมวดหมู่คุณลูกค้าสามารถเข้าไปเลือกดูชอบตัวไหนก็กดปุ่มสั่งซื้อแล้วก็ชำระเงินเลยแล้วก็บอกที่อยู่ในการจัดส่งจะคำนวณที่อยู่ในการจัดส่งอัตโนมัติชำระเงินเลยง่ายๆแบบนี้กับการช้อปปิ้งอยู่บ้านก็ช็อปได้ที่ Taweekit Supercenter ใครสนใจยังไงก็เข้าไปตามลิงก์ที่เราทิ้งไว้ให้หน้าเพจได้นะจ๊ะประมาณนี้เคยเข้าไปยัง
ครับ
เลยนะ โอเคนะจ๊ะคุณลูกค้าไปเข้ากล้องหน่อยไปลูกค้าอยากเห็นแล้วค่ะวันนี้ใครพาลูกค้ามา
ให้ตังค์เขาคนเดียว
ชมพัดลมไปสองคนอย่าลีลาไป นี่ความสูงก็เท่ากันเท่ากันนะจ๊ะ
เท่ากับพัดลมอะครับ
อ่ะก็เป็นน้องตาลน้องน้อยนะวันนี้อยู่ดูแลคุณลูกค้าผ่านช่องทางไลฟ์สดนะคะก็มีโอกาสก็จะแวะมาดูแลคุณลูกค้าเรื่อยๆนะคะก็ประมาณนี้นะคะอ่ะฝากไว้หน่อยทำไมต้องซื้อพัดลมมิล่านิดนึงนิดนึงแคปชั่นเด็ดๆเลย
อากาศร้อน
อากาศร้อนเด็ดเลยไหม
ผ่อนคลายครับ
ผ่อนคลาย
สบายใจมากขึ้นครับ
สบายใจมากขึ้นซื้อพัดลมมิล่าสบายใจมากขึ้น
ครับผม ครับผม
อีกรอบหนึ่งร้อนผ่อนคลายสบายใจ
สบายใจมากขึ้นครับ
ประหยัดไหมประหยัดไหม
ประหยัดไฟด้วย
ประหยัดด้วยโอเคโอเคอ่ะคุณลูกค้าสนใจยังไงง่ายๆย้ำแคปหน้าจอแล้วทักหาทีมงานของพวกเราเลยทิ้งราย ID ไว้แล้วนะจ๊ะวันนี้ไลฟ์สด Taweekit Supercenter นะจ๊ะรอบนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะคุณลูกค้าเข้าคิดว่าเข้ากล้องหรือยังนะไม่เข้าเลยนะ ลาไปก่อนนะคะวันนี้ดีเจขอบคุณดีเจด้วยนะดีเจเปิ้ลนะมาช่วยเปิดเพลงให้ โอเคค่ะนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยไลค์ช่วยแชร์นะจ๊ะฝากไปด้วยกับสินค้าราคาพิเศษกับพัดลมมิล่าจ้ะวันนี้ลาไปก่อนไลฟ์สด Taweekit Supercenter รอบแรกนะจ๊ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปแล้วครับ
สวยไม่คิดคือใคร
อะไรนะ
สวยไม่คิด
สวยไม่คิด